สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้จะเป็นหัวข้อที่รู้สึกว่าอ่ามันเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์สำหรับท่านสมาชิกเลยทีเดียวนะคะ กับหัวข้อที่ว่า สิ่งนี้ที่คุณทำแล้วจะทำให้ศัตรูของคุณนะคะศัตรูของคุณเนี่ยทุกกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าคนที่แบบเหมือนคิดไม่ดีกับคุณอะนะคะ ต้องกรี๊ดต้องปรี๊ดแตกนะ ต้องหงุดหงิดนะ ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนนะคะ เราจะมารวบรวมของพฤติกรรม นะที่คุณจะต้องทำเพื่อที่จะทำให้ศัตรู นะคะ ยอมสยบ กับสิ่งที่เราทำนะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ เป็นคำแนะนำที่สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เทอรัสราศีพฤษภ <coughs> ธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ เจมินาราศีมิถุนธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ มี สอง สิบสาม สิบ แล้วก็หนึ่ง สาม สิบห้า สิบแปด แล้วก็ยี่สิบสองนะคะ หรือว่าท่านใดไม่มีลัคนาราศีไม่มีวันที่เกิดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแต่ผ่านมาเห็นนะพอดีพอดีว่าเป็นประเด็นกับใครบางคนที่เป็นศัตรูเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย เราจะมีวิธีจัดการ พฤติกรรมของศัตรูของเราบางทีเราก็ไปฟังในไลฟ์โค้ชได้นะคะไลฟ์โค้ชที่เขาจะแนะนำเกี่ยวกับเวลาที่เราจะเจอศัตรูหรือว่าเจอเพื่อนร่วมงานนะที่มีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้นะเราต้องทำพฤติกรรมยังไงนะคะมาดูว่าหน้าไพ่จะนะคะเป็นไลฟ์โค้ชให้กับคุณได้หรือเปล่า ขอดูพลังงานของศัตรูที่คุณเพิ่งเจอมาหน่อยนะคะ ศัตรูที่คุณเพิ่งเจอมาเนี่ยนะจะเป็นลักษณะของคนที่มีลักษณะแบบไหนนะคะ พฤติกรรมคำพูดของศัตรูนะคะ ที่คุณเพิ่งเจอมาเนี่ยเป็นคนแบบไหนบ้าง พฤติกรรมนะของศัตรูที่คุณเจอมา หกเหรียญ คุณอาจจะไปเจอศัตรูที่คุณแบบมีความไว้วางใจนะ คุณนะคะ ให้ความใจดีกับเขา หยิบยื่นช่วยเหลือ หรือว่าให้โอกาสเขา ให้ความรู้สึกดีๆกับเขา พูดดีทำดีกับเขา เพราะว่าตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันนะคะ เป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆอยู่เสมอ นะ แต่ส่วนศัตรูของคุณนะคะ เหมือนกับเขาอ่ะ อ่า น่าที่จะอยากได้รับสิ่งสิ่งนั้นแบบเดียวกันกับคุณก็ได้ หรือว่านะคะ คุณเหมือนใจดีกับคนอื่น แล้วคุณไม่ใจดีกับเขาก็ได้เช่นกัน ก็เลยทำให้ศัตรูนะ ที่รู้สึกว่าคุณอ่ะ อาจจะเลือกคนที่ใจดีด้วย หรือว่าเลือกที่จะทำดีกับใครบางคน แล้วก็ไม่ทำดีกับเขาอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้นะเขารู้สึกแย่กับคุณได้ด้วยนะ หรือว่า ศัตรูที่คุณเจอเนี่ย จะเป็นพลังงานของคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะ แทงข้างหลังคุณ นะ สิบดาบเนี่ย ทุกกรณีเลยนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ผิดหวังในเรื่องของความรัก คนรักนะ นอกใจ หรือว่าเพื่อน หรือว่าสังคม นะคะ การกลั่นแกล้ง การใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าการนินทาคุณพูดลับหลังคุณ แทงข้างหลังคุณ นะคะ เอารัดเอาเปรียบคุณ นินทาคุณ ใส่ร้ายคุณนะคะ แต่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในความถูกต้อง ในความดีงาม ยึดถือหลักนะของความถูกต้อง นะ เมื่อ คุณเจอศัตรูที่แบบเหมือนทำร้ายหักหลังคุณอ่ะ คุณก็เหมือนกับว่าคือ เออ นะคะ เหมือนพยายามที่จะ เหมือนปล่อยไปนะคะ ให้อโหสิกรรมไป แล้วก็พยายามที่จะไปทำสิ่งอื่นดีกว่า หรือว่านะ เอ่อ มองหาสถานที่อื่น มองหางานอื่น หรือว่าเหมือนกับคิดวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ไม่ปะทะกับเขาโดยตรงด้วยก็ได้ นะ เพราะว่าถ้าแบบไปเจอศัตรูที่เป็นเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้าง นะคะ มันก็จะมีผลต่อการทำงาน มีผล นะ หรือว่าบางคนท่านก็เจอหัวหน้างานนะคะ ที่แบบเหมือนเกลียดเราไม่ชอบเรา มันก็จะมีผลต่อนะคะ รายได้ของเรา เงินเดือนของเรา นะ ฉะนั้นก็เราต้องพยายามที่จะไม่ปะทะกับเขาซึ่งซึ่งหน้า ไม่แสดงตัวตนนะ ระงับยับยั้งความรู้สึกของตัวเองเนี่ย คุณจะเจอศัตรูแบบเจอสังคมที่ ไม่จริงใจ นะ ทรยศหักหลัง นินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ชิงชัง เอารัดเอาเปรียบนะคะ อิจฉา นะ ใน ในความโดดเด่นของคุณ แล้วก็สังคมที่แบบ อ่า บางคนนะคะ หักหลังคุณในรูปแบบของการแย่งชิงคนรักของคุณไป หรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหน คุณมักที่จะเจอลักษณะของคนแบบเนี้ย นะคะ เอออาจอาจจะไม่ใช่คนเดิมแต่จะมีคนแบบเนี้ยนะอยู่ทุกที่ อยู่ทุกสังคมจนทำให้คุณรู้สึกว่าอ่านะคะมีการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างและเพื่อที่จะ ไม่ให้มีผลต่อรายได้ ไม่ให้มีผล นะต่อความรู้สึกของคุณกำลังใจของคุณนะนี่คือนะพลังงานของศัตรูที่มีผลต่อชีวิตของคุณนะคะเออมีมีผลต่อความรู้สึกของคุณ มีผลต่อจิตใจของคุณ มีผลต่อการเงินของคุณ มีผลต่อการงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งนี้ที่คุณทำแล้วจะทำให้ศัตรูต้องกรี๊ดปรี๊ดแตกหงุดหงิด ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนเลยนะคะ มาดูศัตรูคนที่หนึ่ง ที่คุณจะต้องทำแบบนี้กับเขานะคะ ศัตรูคนที่หนึ่งเป็นคนแบบไหน และคุณจะต้องทำอะไรกับเขาบ้างนะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ก็จะมีสักประมาณ ไพ่มีเจ็ดสิบแปดใบเนาะก็น่าจะมีเจ็ดคน เออนะเจ็ดหรือว่าแปดคนได้นะคะ ตัวอย่างของศัตรูของคุณ The Star พลังงานของคุณเป็น The Star นะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะสวยหล่อประสบความสำเร็จ แต่กว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ กว่าที่คุณจะมีชื่อเสียงได้ มันก็ผ่านการกลั่นกรอง ผ่านบททดสอบของชีวิตมาผ่านการดิ้นรน ผ่านเส้นทางของการต่อสู้นะผ่านเส้นทางของการทำทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนกับตัวเองขวนขวายหาความรู้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักเอาตัวรอดนะศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าๆนะคะ และ ศัตรูของคุณกลุ่มสังคมเก่าๆนี่แหละ มันก็อาจจะมีบางคนที่รู้สึก นะคะ อิจฉาคุณมาก ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด นะคะก็จะมีความรู้สึกไม่ชอบ และไม่ชื่นชมคุณและไม่สนับสนุนคุณด้วย เขาจะใช้อำนาจเขาจะใช้ความรู้สึกส่วนตัวของเขา เขาจะใช้นะคะพฤติกรรมแย่ๆของเขาเนี่ย คือแบบเขาไม่สามารถที่จะเก็บกดอาการความรู้สึกของตัวเขาไว้ได้เพราะว่ายิ่งเห็นคุณมีความสุขความสำเร็จมากเท่าไหร่ เขาจะทุกข์ใจมาก เขาจะเปรียบเทียบกับตัวเขาเอง เขาจะรู้สึกว่าตัวเขานั้นด้อยค่า และไม่ยุติธรรมเลยที่เขาเกิดมาแล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จนะคะไม่โด่งดังไม่โดดเด่น นะทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นแบบคุณล่ะทำไมเขาถึงไม่มีชื่อเสียงล่ะทำไมเขาถึงไม่รวยล่ะทำไมเขาถึงแบบคือเนี่ยคือการเปรียบเทียบนะเขาคิดว่าเขาควรที่จะได้มีโอกาสดีๆกว่าคุณหรือว่าเท่าคุณ แต่นะคะ คนคนนี้กลับมีความรู้สึกแบบ ด้วยความที่เห็นคุณเนี่ยประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนเก่งด้วย นะยิ่งศัตรูของคุณเนี่ยยิ่งเป็นพลังงานของหัวหน้างานหรือว่าคนที่มีเหมือนเหมือนมีอำนาจอะนะเหมือนเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ตามใจตัวเอง นะชอบทำตามความรู้สึกของตัวเองนะโกรธก็คือแสดงออกไปเลย นะคะก็จะมีประมาณที่แบบว่าพยายามพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมานะเออฉันไม่ประสบความสำเร็จฉันไม่ได้เป็นแบบเธอเนี่ยฉันไม่ยอม ฉะนั้นเธอก็ควรที่จะ ไม่มีชื่อเสียงหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเหมือนฉันเช่นกันฉันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เธอ นะคะ เอ่อเรียกว่า เหมือนอย่ามีชื่อเสียงหรือว่าหมดกำลังใจในการทำงานสิ่งที่คุณจะต้องทำหนึ่งดาบ นะคะ ต้องดื้อต้องสู้ นะคะแม้จะรู้สึกเศร้าแม้จะรู้สึกเสียใจแค่ไหนก็ตาม แม้จะรู้สึกว่า นะคะเออความดีของฉันที่ฉันเคยทำเนี่ย มันไม่สามารถจะให้ฉันหนีพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมตรงนี้ได้หรือไง คือทำไมฉันต้องเจอคนแบบเนี้ยทุกสถานที่เลยล่ะ นะมันก็มีคนแบบนี้แหละนะคนที่อิจฉาคนที่รู้สึกแย่กับชีวิตของคนอื่นคนที่ไม่อยากจะให้คนอื่นประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเองนะคนที่เขาทำแบบคุณไม่ได้เป็นแบบคุณไม่ได้ นะคะ คุณก็ต้องดื้อและก็เอาชนะความรู้สึกของตัวเองก่อน นะคะทำให้จิตใจเข้มแข็งก่อน แม้จะรู้สึกแย่แม้จะรู้สึกเศร้าแต่อย่าโพสต์อะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้คนที่กลั่นแกล้งคุณเนี่ยมันรู้สึกชนะคุณ นะคะคุณต้องนิ่ง หรือว่าคุณต้องเงียบ แล้วก็นะคะเก็บรวบรวมข้อมูลหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะที่ทำให้ศัตรูรู้สึกว่า เขาไม่มีทางที่จะทำร้ายคุณได้สำเร็จ นะคุณต้องมองเป้าหมายของคุณพุ่งไปที่ข้างหน้าจุดหมายของคุณชีวิตของคุณความสำเร็จของคุณจะทำให้ศัตรูเหล่านี้หรือว่าคนแบบเนี้ยที่อิจฉาคุณเนี่ย เรียกว่าต้องกรี๊ดต้องปรี๊ดเลยทีเดียวยิ่งคุณรวยยิ่งคุณสวยยิ่งคุณหล่อยิ่งคุณมีความสุขยิ่งคุณประสบความสำเร็จยิ่งคุณมีคนรู้จักเยอะแยะมากมายยิ่งทำให้ศัตรูแบบเนี้ยนิสัยแบบเนี้ยอยากเอาชนะคุณเนี่ย มันต้องกรี๊ดนะมันต้องกรี๊ดสลบเป็นอันสลบไปเลยนะคะแล้วก็หงอยไปเลยหงุดหงิดไปเลยชีวิตต้องไปตุยแล้วเกิดใหม่ไปเลยอารมณ์นี้นะคะนี่คือสิ่งที่หน้าไพ่อยากจะบอก และสิ่งที่คุณทำแล้วจะทำให้ศัตรูต้องกรี๊ดปี๊ดแตกนะคะ บุคคลที่สองนะคะศัตรูของคุณเป็นแบบไหนล่ะ Page of Wands ศัตรูของคุณ ต้องการที่จะสื่อสาร ความทุกข์ใจ ความเศร้าใจนะคะ เรียกว่าขอร้อง ขอความเห็นอกเห็นใจจากคุณ ช่วยฉันหน่อยนะ เออ นะคะ เรียกว่าเหมือนกับว่า ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จทุกสิ่งทุกอย่าง ให้น่าสงสาร ฉันมีปัญหาเรื่องเงินจริงๆ อ่า พ่อแม่ฉันเนี่ยคือลำบากนะ ต้องการความช่วยเหลือด่วนๆเลยนะ อยากจะยืมเงินเธอ อยากจะหยิบยืมเงินเธอ เธอช่วยเหลือฉันหน่อยได้ไหม เธอก็รวยเนี่ย เธอก็เก่ง เธอก็เหมือนกับว่ามีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายนะคะ เธอมาช่วยเหลือฉันหน่อย ศัตรูของคุณคนที่สองจะเป็นกลุ่มคนที่มาเล่าเรื่องราวนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าไม่จริงแหละ แต่ขอในเรื่องของขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ทำตัวน่าสงสาร ทำตัวให้แบบ เออ เห็นอกเห็นใจนะคะ คุณควรจัดการศัตรูของคุณแบบนี้คือ คนเหล่านี้เห็นไหม เจ็ดดาบมาขยาย แม้เขาจะพูดหรือว่าเล่าถึงความทุกข์นะ เพื่อที่จะอยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการ อยากได้เงิน อยากได้ทรัพย์สิน เอ่อ ข้าวของเงินทอง หรือแม้กระทั่งโอกาสนะจากคุณ บางทีเหมือนกับว่าถ้าแบบ เออ เขาก็ เอ่อ ในเรื่องของปัญหาการเงิน เขาก็อยากหยิบยืมเงินคุณ แล้วก็นะคะ พูดถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติของเครือญาติของพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าพูดถึงเรื่องราวในอดีตนะ ที่เขาแบบเจอมาประสบพบเจอมาความเครียดนะคะ ศัตรูเหล่านี้คือ คุณจะต้องดูให้ออกว่าเขาพูดความจริงหรือเปล่านะ แล้วเขาจะใช้ความน่าสงสารของเขาเข้ามาเล่นงานคุณนะ เป็นเจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญ The Wheel of Fortune The High Priestess The Tower จงสังเกตพฤติกรรมสีหน้าท่าทางของศัตรูแบบเนี้ยนะ ที่ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเนี่ยนะ สายตาของเขานะ ถ้าแบบว่าเขาโกหกเนี่ย คุณมีเซนส์นะ คุณมีเซนส์คุณจับสังเกตของคนเหล่านี้ได้นะ แล้วก็ดูว่าตาเขาเศร้าจริงปะ เออ เขาพูดความจริงหรือเปล่า แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนแบบนี้เหมือนมาหลอกขอความช่วยเหลือจากคุณ มาหลอกให้คุณเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ถ้าแบบได้สิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขาอาจจะเฉดหัวคุณทิ้งไปนะคะ หรือว่านะ มันมีในเรื่องราวที่แบบต่อๆมาก็คือนะคะ ถ้าแบบตีสนิทกับคุณได้ รับรู้ความลับนะ ที่คุณเล่าให้ฟังได้นะ เขาก็จะนำความลับของคุณไปเล่าสู่คนอื่นฟัง ก็เกิดความเสียหายกับคุณได้ฉะนั้นนะ ต้องพยายามที่จะจับผิดสีหน้าท่าทางของเขาให้ดี อย่าสงสาร อย่าสนิทกับใคร อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ศัตรูของคุณเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะคะ เฉยๆ อยู่ให้ห่างไว้ อย่าสนิทสนมนะคะ อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใคร และสิ่งที่คุณทำและจะทำให้ศัตรูต้องกรี๊ดนะคะ จะเป็นในเรื่องของการพัฒนา ทางด้านของ ความมีเสน่ห์ นะคะ เออ ความมีเสน่ห์ ความดูดีนะ ความเก่ง ความฉลาดก็ได้ นะ การที่ตัวของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะ หรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แม้คุณจะเจอ พลังงานของคนที่เกลียดคุณ ไม่ชอบคุณ ชอบเอาชนะค้าคานคุณ หรือว่าพูดข่มคุณ นะคะ แต่ยังไงเสียคนเหล่านี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอะ ต้องการที่อยากจะ เหมือนเหยียบคุณให้ ให้อยู่ต่ำกว่าเขาอะ ฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจ คุณมีความรู้ความสามารถนะ คุณมีดีอะไร นะ จงนำเอาออกมาใช้ แล้วก็อย่าเผยความลับ เผยไตไม้เด็ดอะไรของตัวเอง ออกมาให้ศัตรูได้เห็น นะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยล้มเหลวในชีวิตได้ก็คือตัวของคุณเองนั่นแหละ ความลับอะไรที่มันเป็นเรื่องราวส่วนตัวของคุณ ไม่ต้องไปเล่า ไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปไว้ใจใคร ง่ายๆนะคะ การใช้ชีวิตที่แบบเรียบง่าย การใช้ชีวิตที่เหมือนกับว่า เออ คุณอาจจะมีไม้เด็ดนะ ในเรื่องของการที่จะทำชีวิตให้ดูดีมีความสุข เหมือนเขาบอกว่ารวยเงียบนะคะ ยิ่งเราเงียบเท่าไหร่ ศัตรูก็ยิ่งไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ยิ่งเราประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เราก็ไม่จำเป็นต้องประกาศนะคะ ทุกวันนี้ก็สแกมเมอร์ก็เยอะนะคะ โพสต์เกี่ยวกับสลิปเงินเดือนบ้างและ โพสต์เกี่ยวกับการเงินเข้ามาเนี่ย มาปุบปับปุบปับมาขอเป็นเพื่อน นะคะ ลงทุนโน่นนี่นั่น นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องปิดบังแล้วก็เก็บไว้ นะ ทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องประกาศ นะคะ เออ มันอาจจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าทีหลังก็ได้ที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาทีหลังนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่นะ ความสำเร็จที่คุณมี จงทำมันต่อไปนะคะ อย่าเล่าให้ใครฟังเป็นเด็ดขาด และสิ่งที่คุณทำแล้วจะทำให้ศัตรูต้องกรี๊ดปรี๊ดแตก ความสำเร็จของคุณ ซึ่งตัวของคุณเองเนี่ย เหมือนกับว่า หน้าที่จะเคยล้มเหลว เคยผิดพลาดมาแล้ว ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของชีวิตครอบครัว ในเรื่องของ ปัญหาต่างๆ ที่มันประดังประเดเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าแม้ปัจจุบันนี้ มันก็ไม่สามารถจะลืมได้ มันเป็นประสบการณ์และประสบการณ์ของการได้ไปเรียนรู้นะคะ ได้ไปเจอเจอผู้คน ได้ไปเจอสังคม ได้ไปเจอเพื่อนนะคะ ได้ไปเจอบุคคลที่แบบเหมือนเข้ามาสอนบทเรียนหลายๆเรื่องให้กับเรา นะ เจอคนหลายคนก็จะรู้จักนะ คนหลายนิสัย นะนิสัยใจคอของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะเออไม่มีใครที่แบบจะเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นคนเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีบ้างดีบ้างเลวบ้างเป็นธรรมดาฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณเข้าใจถึงการใช้ชีวิตนะคะกับเพื่อนกับสังคมตัดสิน หรือว่าพยายามจะทำให้ตัวเองโปร่งใสที่สุดถูกต้องที่สุดและคุณจะไม่ถูก ใส่ร้ายนะคะคุณไม่นินทาใคร นะคะแล้วจะมีใครล่ะมานินทาคุณเขาก็จะนินทาคุณในเรื่องดีๆไง นะคะหรือว่าคุณไม่ได้ไปรับรู้เรื่องราวของใครแล้วมาพูดลับหลังเนี่ยฉะนั้นนะคนที่เขาพูดลับหลังคุณได้ก็คือคนที่เขานะคะเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จเห็นว่าชีวิตของคุณดีกว่าเขานะคะจะนินทาคุณก็คือแบบเออมันเอาเรื่องอะไรหลังมานินทามันมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยมีแต่ชีวิตที่มีความสุขมีแต่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ นะคะมันไม่มีเรื่องเลวให้นินทาเลยฉะนั้นนะคะเออในวงกลุ่มสังคมของคุณเนี่ยก็อาจจะเจอในเรื่องของ คนที่เหมือนกับว่ามีความแตกต่างจากเรานะเขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเขาไม่สามารถเป็นแบบเราได้เขาไม่มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเขาไม่เก่งนะคะมันก็จะจะมีทั้งคนเอ่อฉลาดมากกว่ากันหรือว่าฉลาดน้อยกว่ากันหรือว่าทำเป็นกับทำไม่เป็นนะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็พัฒนาเรียนรู้แล้วก็จดจำ นะเราไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องให้เขานินทาว่าร้าย นะฉะนั้นเขาก็คงจะนินทาเราเรื่องดีๆนั่นแหละเรื่องความรวยเรื่องความสำเร็จ นะคะนี่คือสิ่งที่เขาเหมือนกับพูดถึงคุณกันนะคะว่าคุณ เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้นะคะแต่คุณอาจถ้าแบบว่าคุณคิดบวกเนี่ยก็คือแบบเขาชื่นชมคุณแต่ถ้าคุณคิดลบก็คือคุณรู้สึกว่าเออมายุ่งอะไรกับฉันวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะ และสิ่งที่คุณทำแล้วจะทำให้ศัตรูต้องกรี๊ดปี๊ดแตก สามดาบ ถ้าเป็นในเรื่องของศัตรูที่ เอ่อทำลายชีวิตของคุณนะ หรือว่ามองเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จโดยที่ไม่มีเขา เขาเป็นคนที่หักหลังคุณเอง เขาเป็นคนที่ตัดสินใจนะคะไปเลือก สิ่งอื่นหรือว่าไปดีกับคนอื่นไปทำดีกับคนอื่นไปเป็นแฟนคนอื่นไปเป็นภรรยาสามีคนอื่นแล้วนะรู้สึกว่าคุณไม่เหมาะสม ไม่ควรค่ากับเขาเนี่ยนะเมื่อเขามารับรู้เรื่องราวของคุณ นะคะคนเหล่านี้นะคะเมื่อเขามาเห็นความสำเร็จของคุณมาเห็นชีวิตของคุณเขาจะรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่โชคร้าย กับการที่แบบ มาเห็นชีวิตของคุณที่ดีกว่าชีวิตของคุณที่มีความสุขกว่าชีวิตของคุณที่ประสบความสำเร็จมากกว่าชีวิตของคุณที่แบบเหมือนอยู่ในความถูกต้องอะนะคะเขาก็เป็นคนที่ไม่เหมาะสมกับการที่จะได้คนดีๆอย่างคุณไป ฉะนั้นนะคะศัตรูของคุณที่จะต้องกรี๊ดปี๊ดแตกจะเป็นพลังงานของคนที่เคยปฏิเสธคุณ เคยเดินหนีจากชีวิตของคุณไป เคยไปเลือกสิ่งอื่นคนอื่นที่คิดว่าดีกว่าคุณนะคะ ฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปสนใจพลังงานคนแบบนี้ เขาต้องกรี๊ด เขาต้องปรี๊ดแตกแน่นอน ที่ครั้งหนึ่งเขาได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เขากลับไม่ไขว่คว้ามันนะคะ เออ จะเป็นในเรื่องความรักก็ได้ จะเป็นในเรื่องของแฟนก็ได้ จะเป็นในเรื่องของมิตรภาพก็ได้ สังคมก็ได้ ที่เขาได้มารู้จักกับคุณแล้ว แต่เขากลับนะ ที่จะทำตัวไม่ดีใส่คุณ ท้ายที่สุดแล้วคนเหล่านี้นะคะ ไม่สมควรที่จะได้เจอคนดีๆอย่างคุณ ไม่สมควรที่จะได้รับความรักความเมตตาจากคุณนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ และเราก็ทำชีวิตของเราให้ดีที่สุด และไพ่อยากจะบอกอะไรนะ สิ่งที่คุณทำ สองเหรียญ สิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณทำนะ ถ้าหากคุณยังต้องนะคะ เอ่อ มีในเรื่องของการที่จะต้องดำรงเลี้ยงชีพอยู่ด้วยอาชีพของตัวเอง คุณจะเจอสังคมแบบนี้ คุณจะเจอคนแบบนี้ เข้ามาสอนบทเรียนให้คุณเยอะแยะมากมาย และตัว Hermit เนี่ย พลังงาน Hermit คือผู้รู้ผู้สั่งสมความรู้นะ ผู้มีอ่าในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสนะ ให้ประสบความสำเร็จและความสุข ฉะนั้นคุณตงจงใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ตัดสินอะไรที่มันรู้สึกว่านะ มัน มันไม่มีประโยชน์ก็ตัดออกจากชีวิต คนที่เข้ามาวุ่นวาย คนที่มาทำลายความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของคุณก็ตัดออกจากชีวิตนะ เลือกเอาแต่ความสุข เลือกเอาแต่ความสำเร็จนะ ฟังเพื่อเป็นแก้นำทาง เป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ